ครับสวัสดีครับวันนี้จะพาทุกๆท่านนะครับมาชมบรรยากาศงานอุปสมบทนะครับของนาคไนท์นะฮะนายศิริวุฒิยุทธยศนะครับ ซึ่งงานนี้จัดขึ้นที่บ้านเลขที่ 76 บ้านหนองคูนะฮะตำบลนานวลอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้คือวันรวมนะครับวันรวมวันโฮมตามคำเรียกนะครับ ของคน ภาคอีสานนะครับเขาจะเรียกว่าวันรวม วันโฮมวันห่อข้าวต้มนะฮะก็วันนี้ก็มีรถแห่นะฮะมาร่วมเฉลิมฉลองนาค2คันนะครับก็มีคันแรกของพินิจสาธิตทองจันทร์นะฮะท่านก็เดินทางมาร่วมบุญมารับบุญในครั้งนี้ด้วยนะครับก็
ว่า มีมัน ไว้ข้าง คำนวณวันเวลา ว่าทัดนา บัดนี้ รอวันตั้งสิมาถึง วันที่มีลูกเต่า และมีเจ้า เป็นคู่ใจ อัน ที่มัน สิ่งที่ได้ฝากไว้ สักมาภาพทั้งสลาย
ก็ใช้เวลาใช้ความสุขอยู่กับญาติพี่น้องแฟนเพลงสักระยะหนึ่งนะฮะ ก็ได้เดินทางกลับนะครับหลังจากนั้นก็มีของทางคุณออยแสงสินนะครับก็นำรถแห่มาร่วมเฉลิมฉลอง
สุดยอดนะครับใจดีครับขอบคุณสภาพใจน้ำหอมครับผมบุญชุ่มตูเย็นพี่น้องเฮา ได้บุญพลาพบกันเพื่อนบ้านพี่น้องเด้อ
อีกวันหนึ่งนะฮะก็เวลาประมาณ 9.00 น.นะฮะก็ถือว่าเป็นฤกษ์ดีนะฮะก็ได้มีการปรงผมนะครับให้กับพ่อนาคนะครับก็จากคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องนะครับที่เดินทางมาจากหมู่บ้านต่างๆนะครับ มารับบุญด้วยกันก็มาปรงผมให้กับพ่อนาคนะครับ
เนาะ จอกสิ3 โมงพอดีเพื่อจะโกงผมแล้วก็ อาบน้ำอาบในแล้วก็ เพื่อละตั้งใจทำพิธี บาสีสู่ขวัญขั้นตอน ลูกหลานที่ได้อุปสมบท ไปบรรพชาอยู่ในร่มกาสาวพันธุ์แล้ว ที่ว่าไป ถือศีลให้เก่งปฏิบัติให้เก่ง ในทาง พระพุทธศาสนานี่ก็ถือให้ลูกให้หลาน เพราะว่าลูกหลานที่ ลาจากทางโลกมาอยู่ทางธรรมในบ้าน
ที่หลังตังหลาย เข้าไปเลยครับเข้าไปเลย เปิดพองมาอาอาด เข้ามาไปมา
มาเด้อมาเข้ามาเข้ามา มา ปองผมให้ลูกให้หลาน
เจ้
มาแล้วบ่พี่น้องเขาตั้งคุณ
มันข้อเข้ามาเจ๊สัว เข้ามา
ถึงเวลา มือสันวันนี้แล้ว ก็จะได้ทำพิธี ปลงผมสู่คนน่ะตอนบ่ายเขาก็จะไปอุปสมบท
อาสูเลย
แห่โปรยทานนะ ครับ
เอาลุงมา
งาน ในมื้อนี้
เดี๋ยว
ถือว่า
แต่ง
สี่หกว่าน
เจ๊จิตเด้เจ๊จิตเด้
จาก รถแห่รถหยังเนี่ยหลายหมู่บ้าน
โอ้ยใหญ่เลยมันหลายมันหลาย
สองขั้นสามขั้น
ยานงยานง นั่น
มาเนี่ย
ครับลุงซ่ามา
เม็ดอยู่ขั้วว่า ไปหา
ไปให้ครับบ่
ผู้ใด
ครับบ่
ได้ไป
ครับ
ผู้ใดว่าง
ไปนั่นเลยนะเด้อ
ผู้ใดว่างไปครับเข้าเดียวไปไป ผู้ใดว่างไปครับเลย
เอาไว้น้ำตัวนะครับเอาไว้น้ำตัวเลย อันนี้เอาจาก เอาลุงจาก เอานู่นมาลุงหนูมา ลุงเซียนเดี๋ยวลุงเซียนเดี๋ยว ซื้อมาตัวแม่นบ่บ่ได้ซื้อมาบ่ได้ของบวชมันซื้อมาเด้บ่แม่นบ่ เดี๋ยวเขาบ่ให้
อยู่บ่เป็นหยังดอกบ่แล้วง่ายดอก
อย่าเป่า
ยังลุงพิซ่าก็ไปหับอยู่เขาไปหับอยู่ เขาไปหับเราอยู่ ใจเย็นๆ
เสื้อเตรียมไว้แล้ว ก็แยกไว้ให้แล้ว ป้า XL หรือ 2XL เออ ไปยายหมาน ลุงทุนลุงทุนลุงทุน
เข้ามาเด้อผู้ใดว่าท่านได้ปลงผมหน้าก็เข้ามา
ลุงทุน
แค่บ่ทั่วถึงดอกคือว่าเพิ่นกับยากอยู่ทั้งที่อยู่
บ่ถึง
จากเพิ่นที่ เอาจังไดทำจังไดนะมันก็เลยยากให้แม่ครัวล่ะดูแล ดูแลกันเอง
ยายแพงตัดแล้วบ่ยายแพง
เอาแบบง่ายๆเลย
ยายแพง
มีหยังก็กิน
ยายซ่าก่อน
เราก็เลยสั่งไว้ว่า เวลาปลงผมให้ไปเอิ้นเด้อเราว่าสั่น มานี่นี่ซ่ามา
มาแล้วมาแล้วมา
ร้าน นี่สิแม่นเหมือนกันนะครับ
สาธุสาธุ เออ บ่ได้เป็นไหนเด้อบ่ทีเป็นเจ้าหัวเด้อบ่ทีบัด อาจิตมาแล้วอาจิตไปฮะเอาเปบัด ไอ้ อิบมา เฮ้ยมาตัดให้น้อง เอาอิบตัด เออ คุณน้อยให้ตาแล้วอันนี้บัดเออ
ครับหลังจากเสร็จสิ้นนะครับพิธีปลงผมเสร็จแล้วนะครับก็เป็นพิธีสูตรขวัญนะครับพ่อนาคนะครับโดยหมอสูตรขวัญนะครับประจำหมู่บ้านก็คือ
ไป บัด
พ่อใหญ่หมานนะครับและนี่คือเหรียญนะครับส่วนหนึ่งของเหรียญนะครับที่ญาติพี่น้องและก็หลายๆท่านนะครับที่ทราบข่าวว่าจะมีงานบุญงานบวชนะครับก็ได้นำมาร่วมบุญ เพื่อที่จะให้นาคนะฮะได้โปรยทานนะครับ ให้กับญาติพี่น้องที่มาร่วมงาน บุญในครั้งนี้ด้วยนะครับในระหว่างทางนะครับที่เดินทางไปณพัทธสีมานะครับ ครับก็มีคณะกองยาวนะครับจากอำเภอพนมไพรนะครับก็คือกองยาวของคณะคนของคุณโอเล่บันเทิงศิลป์นะครับเป็นกองยาวประยุกต์นะครับเดินทางมาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยนะครับ ตลอด ระยะทางนะครับที่เดินทางไปก็มีการโปรยทานนะครับเป็นเงินจำนวนมหาศาลนะครับ โปรยทานไปตลอดระยะทางนะครับ วัดบ้านโนนจิกนะครับก็เป็นเงินจำนวนมากนะฮะ ทางก็นำ ครับ ตอนนี้เราจะ มา ตาม นะครับ ก็ ครับบนรถก็จะมีคุณแม่ของพ่อนาคนะครับแล้วก็คุณตาคุณยายนะครับ นั่งด้วยนะฮะ แล้วก็มีนาคโปรยทาน ระยะทางนะครับ ก็จะ ครับก็จะมีวัดแจ้งมุจรินวัด
หนึ่งอยู่พุ่น
ครับก็
อันท่านในหนึ่งพุ่น
ระยะทางนะครับ
นักพันแข่งเข้าไปอันอยู่
ไปหมดเลยเลยอ่ะ
ท่านนี่ไปพุ่นแล้วก็
ไปหลายอยู่
หลัง
วัดแจ้งมุจรินนะครับก็ได้มีการ
สาม ท่านนี่ของผู้ใดนี่
พระอุโบสถ3รอบนะครับหลังจากนั้นก็นำ
ไปอยู่ไปหลายขั้นอยู่หรอก
อันท่านของนำไอ
ครับ จากนั้นเวลาประมาณ17หลังจากนั้นเวลาประมาณ 17:30 น.พระก็ได้เสร็จสิ้นพิธีนะครับ เสร็จสิ้นพิธี
มาฟอนเอาบุญน้ำกันพี่น้อง
โอ้โหไอ้จะต้องก็จะสามี ที่แรกก็แพ้เลยเคยมีแฟนแต่ตามมาคุณมาได้เกินแล้วน้องเกินแล้วเคยปันกับพ่อว่าก็เป็นตาข้าไล่กับใจไปกับพ่อปังได้น้องไอ้มันเสยแม่คนไทย สบายใจได้เคียงได้ไกลผู้ใดผู้ ว่าวสวยสวยแม่ชมมาทูกับผู้น้องไม่ยันละถึงเป็นแม่แต่บ่ได้หาจะพ่อ เพื่อฟังฟ้า กับไป ทางอีสานตาหวานไปหา อยู่บ้านนา อย่างเมียเก่า คือสินั่งน้องน้ำตา ยามเมื่อใดฟ้า ออกควรเดินโต แก้มคนทำย้อย มาทำงานจ้างเก็บเงินสู่ขอสามัย มีเงินทองเมื่อไร จะไปสู่ขอเอวมา นั่งเบิ่งแต่ฟ้า ฟ้าเก่าเพียงลอยเอาเอา มาตายไหล
ตังตังสังฆมาเชปุชันเตสันตังอติทิวัตพังอสันตังอติทิวัตพัง
ฟ้าบาทนี่34นะครับฟ้าบาท34ครับ34
เรียกงานตัวเดียวพี่เดียวยังหลายอยู่
เด้ออย่าเฝ้าเด้อครับอย่าเฝ้าเด้อ
ต้องมีบ้านแต่ใส่เด้อ เขามีบ้านแต่ใส่
เดี๋ยวเอาท่า
ครับหลังจากพิธีอุปสมบทนะครับเสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับ ตอนเช้าวันใหม่นะครับ ก็ได้มีการนิมนต์พระสงฆ์นะครับ มาเจริญพุทธมนต์ฉันภัตตาหารเช้าที่บ้านเจ้าภาพนะครับ ก็เป็นการ ให้พระใหม่ได้ใส่บาตรนะครับ แล้วก็ตามด้วยญาติพี่น้องนะครับ ก็หลังจากเสร็จสิ้น แล้วนะครับ พิธีเจริญพุทธมนต์ฉันภัตตาหารเช้าเสร็จแล้ว พระคุณเจ้าท่านก็เดินทางกลับนะครับ แต่พระใหม่ก็ยังอยู่นะครับ ยังมีของชำร่วยนะครับ เป็นเสื้อแขนยาวนะครับ เพื่อที่จะใส่ทำไร่ทำนานะครับแจกให้กับญาติพี่น้องนะครับ เป็นของที่ ระลึกนะครับในวันนั้นด้วยนะครับ ก็งานก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์ไปด้วยดีนะครับ ขอบคุณนะฮะญาติพี่น้องทุกๆท่านนะครับ ที่มาร่วมงานนะครับ ช่วยให้งานนี้เสร็จสิ้นไปด้วยดีนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ขอให้ได้รับบุญใหญ่นี้ด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ
ในทางขั้วข้างหลัง